ทีนี้นะคะเรามาดูเฉดสีเขานะคะ เนี่ยโอ้โหเขาเลือกมาได้สวยมาก เป็น palette ที่ effortless ไม่ต้องใช้แรงเยอะ palette นี้เป็น palette หนึ่งที่เขาอยากให้ทุกคนมีแล้วจบอะสวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ1 อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว Eyeshadow Palette ตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ SCLUXE นะคะ นั่นก็คือ palette นี้เลยค่ะทุกคน Pink Glam Dream นะคะ เป็นอีกหนึ่ง palette ที่มีคนขอรีวิวมาเยอะมากเลยจะมาทำรีวิวน้องเขาให้ทุกคนดูกันนะคะ เพื่อนๆได้ palette มานะคะ นี่จะเจอกับผลิตภัณฑ์หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สไลด์น้องเขาออกนะคะ จะเจอกับ palette Pink Glam Dream นะคะ พูดถึงบรรจุภัณฑ์ของเขานะ เขาเป็น palette ที่มีความบางมาก แล้วก็กำลังแบบจับสะดวกพกพาไปไหนมาไหนได้เลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็น palette ที่แนะนำเลย ถ้าใครเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าชอบไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ นอกจากความบางแล้วก็ความจับถนัดของเขาแล้วนะคะ ข้างในเนี่ยเขายังมีกระจกมาให้นะคะ แล้วก็มีที่ทาตาพร้อมที่ปัดแก้มนะคะ พก palette เดียวก็คือได้แบบจบๆเลยนะคะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันก็จะไปลิงก์กับราคาแล้ว เพราะว่า palette นี้เนี่ยมีกระจกมาให้ ส่วนใหญ่ palette ที่มีกระจกนะคะ ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย palette นี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 750 บาทนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้าไปในสมมุติอะ Lazada นะคะ ซื้อตอนที่เขามี Double Date อะทุกคนแบบ 99 10 10 11 11 12 12 อะไรอย่างงี้นะคะ เพื่อนๆสามารถได้ส่วนลดเพิ่มเติม แล้วก็เท่าที่ยังติดตามแบรนด์เขามานะคะ เขาจะมีลดราคาตลอดยังไงเพื่อนๆแบบลองดูได้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูเฉดสีเขานะคะ palette นี้นะคะจะประกอบไปด้วยอายแชโดว์ทั้งหมด 8 เฉดสีนะคะ มีด้วยกัน 2 เนื้อนะคะ เนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer นะคะ แล้วก็มีที่ปัดแก้มมาให้เราเป็นเนื้อ matte 2 เฉด ถ้ามองรวมๆแบบนี้นะคะ จะเป็น palette ที่มีความ neutral มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแกมจะสวอชให้ทุกคนดูนะคะ แล้วเดี๋ยวแกมจะมารีวิวเรื่องเฉดสีแล้วก็เนื้อเขาแล้วกันนะคะ ว่าเนื้อเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพื่อนดูจากสวอชนะคะ จะเห็นได้ว่าสีแต่ละสีเนี่ยเหมาะสำหรับการแต่งหน้าแบบ everyday look มากๆ ไปเที่ยวไปทำงานอย่างนี้นะคะ สีเนี่ยเขาจับมาให้แบบสวยสุดๆเลย ถ้าใครเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เก่งแล้วคิดคู่สีไม่ออกนะคะ แกมแนะนำเลยว่าเนี่ยใช้แถวบนสีสี แถวล่างสีสีนะคะ หรือจับแบบนี้เลยนะคะ สีสีด้วยกันสีสีด้วยกันแบบเนี้ย มี palette นี้แล้วเนี่ยแทบไม่ต้องไปหยิบ palette อื่นมาใช้ช่วยในการแต่งหน้าเลยนะคะ ที่ปัดแก้มเนี่ยสามารถใช้ทาบนตาได้ด้วยนะ เฉดสีเดียวที่แกมเป็นกังวลใน palette นี้นะคะ ก็คือเฉดสีนี้ สีชมพูอ่อน แกไม่แน่ใจว่าสีนี้เนี่ยเวลาทาบนผิวคนที่มีผิวสองสีแล้วจะเป็นยังไง แต่ที่รู้ๆอ่ะสำหรับแกมนะ ที่ปัดแก้มสองสีเนี่ยโอ้โหเขาเลือกมาได้สวยมาก เป็นสีที่ไม่เคยเจอจาก palette อื่น แล้วเป็นสีที่แบบโอ้โหทาแล้วแบบโอ้เป็นคนผิวโทนเหลือง โทนชมพูอะไรอย่างเงี้ย แกมว่าทาสองตัวเนี้ยรอดนะคะปกติแกมเป็นคนที่มีเปลือกตามันมากๆนะคะ จะลง Eyeshadow Primer ก่อนนะ ก็ Eyeshadow Primer ที่มันถูกและดีที่เราเคยพูดถึงกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือตัว Can Make Multi Eye Base นะคะเดี๋ยวแกมทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างด้วยนะคะ ว่าวันนี้นะคะแกมจะไม่ลง Eyeshadow Primer ก่อนนะคะ จะแต่งให้ทุกคนดูเลยนะคะ อย่างแรกแกมจะใช้แปรงของ SCLUXE นะคะ คุณน้องคนนี้เนี่ย แตะสีขาวก่อนเลยทุกคน ลงตาตรงนี้ เกลี่ยไปจนถึงหางคิ้วแกมตรงนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกมจะใช้สีนี้นะคะ โดยใช้แปรงอันเดิมนะคะ เน้นหางตาอย่างนี้เนาะ จะมีคนถามเรื่อง fall out นะคะ เขาจะมี fall out เล็กน้อยอะแต่ว่าไม่เยอะน้อยมากๆนะคะ ใครใช้แปรงนะคะ ก็คือเคาะแปรงสักหนึ่งรอบเนี่ยก็ได้แล้วนะคะเราลากหางนิดนึงเพราะว่าแกมอยากได้เป็นงานแบบเงาเงาอะทุกคน เป็นเงาเงาว่าอุ๊ยเรามีแบบหางตาเฉี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วนะคะแกมาใช้สีนี้กับสีนี้นะคะ ผสมกัน ก็เคาะออกก่อน เสร็จแล้วนะคะ แกมาใช้สีชมพูอันนี้นะคะ แตะผสมกับสีน้ำตาล แกมจะลงเฉพาะหางตานะ ทาให้ดูแบบเบาๆก็ได้ หรือถ้าอยากให้สีเขาเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆก็คือสามารถบิวได้เลยนะจ๊ะ แล้วแกมจะใช้สีนี้ค่ะ งาน shimmer ที่เหมาะสำหรับงานกลางวันนะ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบงาน shimmer แบบวิ้งวิ้งเกล็ดเกล็ดเลยเนี่ย palette นี้เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะ แต่ว่าเขาเป็นงาน shimmer ที่มีความแบบโอเค เหลือบแบบประมาณนึง เป็นเหลือบแบบที่มีความสุภาพอยู่นะคะ blend ขอบขอบนิดนึงเนาะ ให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีความดูฟุ้งๆมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นเส้นจนเกินไป นี่เนาะ มันก็จะมีความฟุ้งมากๆนะคะ นี้เนี่ยแกมอยากแต่งโทนที่เป็นลุคสีชมพู เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้ทำการใช้ palette นี้นะคะ แต่งโทนที่เป็นสีเหลือง สีทอง glam glam ไปแล้วใน Instagram นะคะ IG Reel นะคะ ลองไปเปิดดูได้นะคะ SCLUXE เนี่ยเขาออกตัวนี้มาด้วยนะคะ Perfect Eyeliner Stamp นะคะ จะเป็น stamp สำหรับคนที่เขียนอายไลเนอร์ไม่เป็น หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ทุกคน เวลาจิ้มไปเนี่ย นี่ นี่นะคะอายไลเนอร์ที่มีความติดทนนานมากนะคะแกมาใช้ของด้านขวานะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะใช้อันนี้นะคะเขียน เสร็จแล้วนะคะเราจะใช้แปรงหัวตัดอันนี้นะคะของ SCLUXE นะคะจุ้มคนน้องคนนี้ไปเลยเราจะลงหน้าแก้มนะ คือสีบนแผ่นอาจจะแบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากแต่เมื่อลงหน้าแก้มแล้วอ่ะโอ้ย สีสวยมากแค่มานี้นะคะแตะแบบเบาๆนะคะแล้วก็จะลงตรงนี้ ลิปที่เราจะใช้วันนี้นะคะจะเป็น Maybelline รุ่นนี้นะคะ Ultimatte นะคะเบอร์ 1099 ค่ะแม่เป็นเบสก่อน ต่อไปนะคะใช้อันนี้นะคะตัว 4U2 EST Harder นะคะ16 สีใหม่ล่าสุดนะคะแต่ว่าสีที่แกมใช้จะเป็นสี 28 Finish look ของวันนี้นะคะเป็นลุคที่แกมแต่งออกมาได้ลุคนี้คือสวยมากแกมมีความรู้สึกว่าลุคนี้เนี่ยยังมีความหวานแต่ก็มีความสนด้วยอายไลเนอร์ของเราวันนี้นะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นในวิดีโอก่อนหน้านี้ใช้ palette นี้แต่งตาลุคนี้นะคะจะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อ matte เนื้อ shimmer หรือว่าที่ปัดแก้มเนี่ยเขากลืนเข้าหากันได้ดีมากๆคือเป็น palette ที่ effortless ไม่ต้องใช้แรงเยอะไม่ต้องใช้เวลา blend เยอะไม่ต้องใช้เวลาเกลี่ยเยอะเนื้อเขาเนี่ยกลืนเข้าหากันได้ดีเลยไม่ว่าจะใช้แปรงนะคะหรือว่าจะใช้นิ้วมือนะคะเหมาะสำหรับมือใหม่มากแล้วก็ใช้ได้ง่ายมากแล้วก็ทำให้ลุคดูฟุ้งดูกระจายดูแบบ blend อย่างเงี้ยได้สวยมากๆเลยแต่เพื่อนๆอ่ะจะต้องถามแน่นอนว่าความติดทนนานของ palette นี้เป็นไงนะคะจะบอกก่อนว่าทุกๆครั้งที่แกมใช้ eyeshadow palette ของแกมในกลุ่มแกมจะลง eyeshadow primer ก่อนเพื่อที่ว่าที่ทาตาจะได้ติดทนนานแล้วก็ไม่ไหลไม่ crease ไม่เป็นเส้นๆระหว่างวันนะคะเวลาแกมทา eyeshadow palette ตัวนี้นะคะก็ใช้ eyeshadow primer เหมือนกันนะคะ eyeshadow primer ที่ถูกและดีมากๆนะคะที่แกมพูดถึงมาตลอดเลยนะคะก็จะมีตัว Can Make Multi Eye Base นะคะมีความรู้สึกว่าเท่าที่แกมดูคอนเซปต์ของ palette นี้นะ palette นี้เป็น palette หนึ่งที่เขาอยากให้ทุกคนมีแล้วจบอะที่พกพาไปไหนก็ได้มีกระจกสามารถใช้งานได้จริงมีทั้ง eyeshadow แบบเนื้อสีอ่อนสีกลางสีเข้มนะคะมีทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer มีที่ปัดแก้มมาให้ด้วยสีที่เขาเลือกให้มาเนี่ยเป็นสีที่ใช้ง่ายเช่นเดียวกันกับเนื้อเขาที่เกลี่ยง่าย blend ง่ายมือใหม่ใช้ได้หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็หวังว่าคนที่มาขอวิดีโอนี้กับแกมนะคะจะเข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะส่วนวันนี้นะคะน้องแกมลาไปก่อนแล้วยังไงนะคะเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ก็ไปค่ะสวัสดีค่ะ